สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S ศูนย์สอง นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ EB-S ศูนย์สอง นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับเดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี เอ วี นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับแล้วก็ S Video แล้วก็ ยู เอส บี Type B นะครับเป็น Type สี่เหลี่ยมนะครับเล็กๆแล้วก็ช่องต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับก็คือช่อง วี จี เอ ซึ่งผมต่ออยู่นะครับผม ใช้สาย วี จี เอ นะครับแล้วก็แปลงมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับใช้กับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ข้างล่างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดู สภาพนะครับทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับตัวเครื่องนี่คือ Epson EB-S ศูนย์สอง นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับสภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับเลนก็ สวยทีเดียวนะครับผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันเลยนะครับเอาละครับเปิดเครื่องนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบนะครับกำลังจะรีวิวขายเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S ศูนย์สอง นะครับตัวนี้สเปคนะครับความสว่างนะครับ สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หรือว่าความคมชัดนะครับ สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับผมทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย เมตรนะครับหรือว่าสองเมตรสี่สิบนะครับนี่คือจอสองเมตรสี่สิบนะครับฉายได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับล้นจอเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับดู ไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ มาดูความแจ่มความสว่างกันครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับโอ้โหภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยภาพแจ่มทีเดียวครับดูครับ อือหือแสงแรงจนแสบตาครับดูครับ โอ้โหความสวยความแจ่มความสว่าง มารวมอยู่ตรงนี้เลยครับของ Epson นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ EB-S ศูนย์สอง นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนครับโอ้โหมาดูแสงกันครับ มาดูลำแสงที่พุ่งออกมากันครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้สภาพเครื่องนี้ก็ยังคงกิฟยังคงใหม่นะครับมือสองสภาพดีครับ Sisaket Channel นะครับทำการเสนอขายแล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเลยครับ ดูครับดูภาพครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับผมทดสอบด้วยภาพยนตร์อินเดียนะครับคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพครับ สวยแล้วก็แจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือแจ่มครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของเจ้า Epson EB-S ศูนย์สอง ครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนครับ ดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
देव
โอ้โห
अध्यक्ष
สุดยอดมากครับ
का निर्वहन
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับสวยใส
आज्ञा
ไม่มีที่ติเลยครับอือหื
राजमाता शिवगामी देवी को साक्षी मानकर मैं ये शपथ लेता हूं।
อ สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับตัวนี้หลอดใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูเมนูนะครับ อ่าไปดูที่ชั่วโมงหลอดนะครับ นี่ครับ อ่าใช้ไปยังไม่ถึงสิบห้าชั่วโมงนะครับหลอดใหม่เห็นไหมครับปกติศูนย์แล้วก็อีโก้แล้วก็ศูนย์ชั่วโมงนะครับดูครับคุณผู้ชมครับดูข้อมูลไว้นะครับนี่คือ ข้อมูลของเจ้า Epson EB-S ศูนย์สอง ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ ดูภาพกันเองครับคุณผู้ชมครับให้สายตาทุกท่านเป็นเครื่องพิสูจน์เอานะครับว่า Epson EB-S ศูนย์สอง นั้นแจ่มสว่างแค่ไหนกันนะครับหลอดใหม่ใสกิ๊บเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือ ดูภาพครับ โอ้โหสวยสุดยอดครับ นี่คือ Epson EB-S ศูนย์สอง นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ อือหือ สำหรับเจ้า Epson EB-S ศูนย์สอง ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ